เพื่อนๆ กดติดตามช่อง nari kartoon TV ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดตรงนี้นะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับช่อง
นาริดอท
Cartoon TV เช่นเคยนะคะ
เนื่องจากเราหายกันไปนาน และในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเหมือนเดิมนะคะ
และวันนี้เราก็จะมาทำกิจกรรม สี่ ข้อ คนละ สี่ ข้อเนาะ
ใช่ค่ะคำถามที่หนึ่งคำถามอะไรเอ่ยนะคะ
ข้อที่สองก็คำถามอะไรเอ่ยเหมือนกัน
มีอยู่สองข้อนะคะคำถามอะไรเอ่ย
และ
ข้อที่สาม
ให้ทำ challenge ส่วนข้อที่สี่ให้เต้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืมเต้นอย่างมาก เออ ถ้าลืมบอกไป ถ้าใครแพ้นะคะ ก็จะโดนน้ำเทใส่หัว
โดนลงโทษ
โดยเพื่อนๆนะคะ โดนโดยเพื่อนเนี่ย เทน้ำใส่หัวเรานะคะ
ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะกติกาก็คือผู้เล่นจะตอบได้แค่สามครั้งเท่านั้น ถ้าตอบไม่ได้ก็จะโดนน้ำเทใส่หัวนะคะ
ค่ะ
อืมถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปเริ่มตาที่หนึ่งกันเล
ตาเราก่อนเลย
ย ใช่ค่ะ
ให้นาริถามเราหนึ่งคำถาม
ใช่ค่ะคำถามที่หนึ่งอะไรเอ่ย มาจากเมืองจีน ถือศีลเมืองไทย
เต่า
ผิดค่ะ อะไรเอ่ย มาจากเมืองจีน ถือศีลเมืองไทย
งู
ผิดค่ะ ไม่ใช่สัตว์นะคะ
อ้าว เอ่อ
ข้อสุด ตอบได้แค่ครั้งสุดท้ายแล้วคิดให้ดีๆนะคะ อะไรเอ่ย มาจากเมืองจีน ถือศีลเมืองไทย
ไม่ใช่สัตว์
ใช่ค่ะ ไม่ใช่สัตว์
พระ
ผิดค่ะ
โดนน้ำราดหัวจริงๆเหรอทุกคน
ใช่ค่ะ เฉลยนะคะ นั่นก็คือ เทียนไข
ไปกันเลยค่ะ
อืม
ทุกคนเราก็โดนราดหัวเนาะ
นี่
เดี๋ยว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 
พร้อมหรือยัง อะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวรีโมทไปเก็บก่อน
ทำใจให้ได้นะ มาสาม
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง โอ้โห เปียก โอ้โห นี่ก็เปียกเหมือนกันนะ โอ้โห
ปิดกล้อง
นี่ ตัวเปียกผม
ทุกคนเราก็จะมาถามคำถามนาริหนึ่งข้อ ข้อที่หนึ่งดูเรามาทั้งเปียกเลย
น่าสงสารจังเลยนะ
<laughs> โอเคคำถามที่หนึ่งของนาริก็คือ อะไรเอ่ย เขียวชอุ่ม พุ่มไสว ไม่มีใบแต่มีเม็ด
ใบเตยหรือเปล่าคะ
ผิดค่ะ
เออ
เหลืออีกสองโอกาส
ครั้งสิคะ
อะไรเอ่ย เขียวชอุ่ม พุ่มไสว ไม่มีใบ แต่มีเม็ด
พุ่มสวายไม่มีใบแต่มีเม็ดเหรอคะ ไม่มีใบแต่มีเม็ดมะพร้าวหรือเปล่า
ผิดค่ะ
อืม
โอกาสสุดท้ายคิดดีๆนะคะ
มันมันเป็นผลไม้หรือเปล่าคะ
เปล่าค่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
บัวหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ค่ะ โดนนะคะ เหมือนเรา ไปกันเลยค่ะ
โถเอ้ย
โดน <laughs> พร้อมหรือยังคะ
ไม่เพราะเลยค่ะ
ทำใจนะคะ เดี๋ยวก็ต้องโดน
แต่เพราะยังไงแต่ไม่เพราะยังไงก็ต้องเพราะ สาม สองหนึ่ง โอ้โห เปียกชุ่ม
ไปกันเลยค่ะ คนเดี๋ยวเราเฉลยข้อเมื่อกี้นะ
อืม
ข้อเมื่อกี้ ดูน้องดูน้อง
อย่ามา
ข้อเมื่อกี้ตอบฝนนะคะ
ฮะ
ฝน
ฝนเหรอ
เขียวชอุ่มพุ่มสวัยไม่มีใบแต่มีเม็ด โอเค
โอ้ยฝนเนี่ย
มาเริ่มคำถามที่สองกันเลย ให้นายที่ถามเรา
โดน ข้อที่สองจากเรานะคะ นกอะไรไม่มีปีกบินไม่ได้ค่ะนกอะไรไม่มีปีกบินไม่ได้
นกหวีด
ถูกค่ะ
ไม่ถูกนะคะ โอเค
อืม
ถามนาริกันเลยค่ะ หวังว่าคำถามนี้จะไม่โดนเนาะ
ผมสวยรวย
นั่นก็คือ จิบน้ำตาเหลือก ใช้เหือกหายใจ
ปลาหรือเปล่าคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกนะคะอู้หู
ไม่โดนทั้งสองคนนะคะ และเราก็จะไป
ดีใจจัง
ทำ challenge กันเลยค่ะถ้าพร้อมมาแล้วไปดูกันเลย
ใช่ค่ะเปียกขนาดนี้จะทำได้หรือเปล่า
คนเราก็จะไปทำ challenge กินได้ วี เอส
กินไม่ได้นะคะดูสิเปียกมัน
ทุกคนว่าเราเช็ดตัวยัง <laughs> ยัง
ยังนะคะ
โอเค เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะไป ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำ challenge กินได้ วี เอส กินไม่ได้ และตอนนี้นาดี้กำลังไปเอาของอยู่ และ ถ้าเราจับถูกของที่กินไม่ได้เราก็จะโดนราดน้ำเหมือนเดิมนะคะ โอเค มา มาเริ่มกันเลยค่ะ เพราะตอนนี้นาดี้เอาของมาแล้วนี่ โอเค ไปเริ่มกันเลยค่ะอาเนาะ มา
นี่ค่ะทุกคน กินกินได้ กินไม่ได้
ได้ยัง
ยังค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะเลือกค่ะ
เอาขอเลือกอันฝั่งนี้ค่ะ กินได้
อืม ไม่โดนราดน้ำนะคะ
โอเค ไปตานาริ
นะคะเราก็ต้องรอการ์ตูนเนี่ยเตรียมของกินไม่ได้กับกินได้มาก่อนนะคะเนี่ย ลาก่อนนะคะ ตอนนี้การ์ตูนเตรียมของไม่ได้แล้ว อุ้ย
<laughs> โอเค ให้nariหันหลังค่ะ
อืมกล่องจะหล่นไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยว ลมพัดแรง เดี๋ยว
เราตัวเรายังเปียกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการเอง
ขอบคุณ
คนนี่ค่ะ ไข่ เปิดตาได้เลยค่ะ เลือกอันไหน
เลือกฝั่ง ฝั่ง
<laughs> ใบไม้แห้งติด <laughs>
เลือกฝั่งนี้ก็แล้วกันค่ะ
กินได้ค่ะ <laughs> ไข่
โอ้โห
หยิบออกมาเลย ก้อนหินทิ้งเลยค่ะ เอาไม่ต้องทิ้งนะคะ ไว้หน้าบ้านนี่แหละ <laughs> โอเค
นี่
nariก็ไม่โดนราดน้ำ โชคดีไป ต่อไปแล้วก็จะมาทำข้อที่สี่กัน
ใช่ค่ะ นั่นก็คือ
เต้น <laughs> โอเค ไปกันเลยค่ะ
ตัวยังเปียก
แล้วก็จะมาเริ่มคนแรกคนแรกใครดีอะ
เต้นกันเลยนะคะ เราสิจ้า
ให้nariก่อน โอเค
อืม
ไปกันเลยค่ะ
ก็จะมาเต้นเพลง Blackpink นะคะ How You Like That
นี่นะคะ เราต้องขอตัวลาไปก่อน
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราเยอะๆนะคะ
Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย